พาพอจุนเนี่ยจุนเนี่ยพาพอ
มีประโยชน์อะไรนิ้วกลาง
อ่ะอ่ะแกบิลเลยเหรอ
เอาเมื่อวานก็ให้งานโอวาทงานแต่งงานเนี่ยผูกพันเลยผูกพันเลยผูกพันน่ะ ไม่เห็นเหรอ นิ้วกลางผูกพันน่ะ เมื่อวานได้ไปงานแต่งงานไหม ไม่ได้ไปเอาทำเอานิ้วกลางมา ทำนิ้วกลางนี้ เอานิ้วกลางนี้เอาประกบกันนี้ ประกบยัง เอาแล้วก็อย่างนี้นิ้วนิ้วนางนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วนิ้วโป้งนิ้วโป้งเอานิ้วกลางประกบกันนี้ประกบยังเอาแน่นๆนะ นิ้วโป้งคือพ่อแม่ไม่นานพ่อแม่ก็จากกันไปเอาพ่อแม่ออกเอาพ่อแม่ออกอย่างนี้ทำงี้ที่พ่อแม่ เอาเข้ามาคืน นิ้วชี้ คือญาติพี่น้องเอานิ้วชี้ไม่นานนิ้วชี้ญาติพี่น้องก็ต้องจากกันไป เห็นไหม นิ้วก้อยคือลูกหลานเอาลูกหลานเอาลูกหลาน ลูกหลานจากไม่จาก จากนิ้วนางที่ใส่แหวนจากกันได้ไหมเอาเอาจากดิ
นั่นแหละ
ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เห็นไหม
ไม่ได้
แต่คนจึงใส่แหวนนิ้วนางไง
เนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยเขาจะโลกว่าบ้าติดอ่ะชื่อพอโลตาปาพอเว้ย
แต่นิ้วนางมันผูกพันกันได้เพราะอะไร เพราะอะไร
อ่ะเขาจะโล
นิ้วกลางมันผูกพันกัน เป็นเนื้อเดียวกันเข้าใจความหมายไหมเออแล้วนิ้วนางคือนิ้วอะไร นิ้วแห่งความรักนี่นิ้วกลางคือนิ้วแห่งความผูกพันนิ้วนางคือนิ้วแห่งความรักนิ้วก้อยอ่ะ
ชื่อชามอ
สัญญาลักษณ์
อ่าใช่ใช่ใช่
พูดดีดี เขานี่น่ารักนะเมื่อกี้นิ้วโป้งเขาบอกว่าทำไมยอดเยี่ยมน่ารักแล้วนิ้วก้อยเป็นสัญญาลักษณ์ไอ้บางคนตอบว่าไงรู้ไหมนิ้วก้อยไว้แหย่ขี้มูก เอาไม่ถูกเหรอ
ตะเปล่า
คุณจะเอานิ้วโป้งแหย่ขี้มูกเหรอ ทรมานตายเลยจริงไม่จริงต้องใช้นิ้วอะไร นิ้วก้อยโอ้ยถ้ามีเล็บหน่อยนะทำไมโอ้ยมัน นะ แล้วตอนเป็นเด็กเป็นไงตอนเป็นเด็กอ่ะ
แต่แล้วหนูภาษาเขาอ่ะมาซะหรอ
อย่าบอกนะไม่เคยกินขี้มูกตัวเอง
โอ้เสียแล้วมั้ง
เอาไม่เคยเหรอ
แต่ก็นอนก็เลยหนูเอ๋บุญหนูภาษาเนี่ย
เคยไม่เคย เอาเฮ้ยไอ้รุ่นนี้เฮ้ย รุ่นนี้เคยกินยางลบไหม กินยางลบไหม กินไม่กิน ยางลบก็กินไหม รุ่นนี้กินยางลบเหมือนกันเหรอรุ่นนี้กินไม่กิน ตอนเล็กๆอ่ะอยู่โรงเรียนอ่ะกินไหมยางลบอ่ะ กินไหม ไม่กินกินยางลบไหม โรงเรียนเล็กเรียนหนังสือกินยางลบไหม ไม่กินไอ้ทำไมรุ่นนี้กินวะเหมือนผมเลย อ่ะ คุณเห็นไหม พระเจ้าเขาเลยมีความสามารถ
ก็ใส่ว่าเนาะอุดรตันละ
นี่ ไม่ว่าไม่ว่า
เตเตะ
เราจะเราจะเป็นใครเรามีความสามารถที่พระเจ้าให้
เนาะเตเตแล้วหนึ่งหนึ่งการเจลเนาะแต่เรา
ไม่ต้องเทียบ
ว่าเจลดอกแต่บาดผู้สกรอว่ะ
แต่ให้เราทำงานด้วยกัน
ดอกบาดชาลุบามาสกอด
ผมถามพี่น้องนิดหนึ่ง
จะเจ้าวันนาจะเจ้าดับเบิลไล่
แปลหน่อยครับแปลหน่อย คุณอยู่คนเดียวอธิษฐานพระเจ้าอยู่ด้วยไหม
โนตกันเปบาที่ผาที่เจียมเหรอ
เราอยู่คนเดียว
โนตกัน
อธิษฐานนมัสการพระเจ้าพระเจ้าอยู่ด้วยไหม
โนตกันนั่นนั่นเราเนี่ยไม่บาระนั่นเราโซ่แล้วนะ โซ่แล้วนะดิอ่ะ
อยู่อยู่ด้วยไหม
โอ้ไม่โตเลย
เอาใหม่ถามใหม่ พี่น้องครับท่านอยู่คนเดียว
ดอกปูเวนไม่โอตกา
นมัสการพระเจ้าคนเดียว
นบาตาตกา
อยู่ที่บ้าน
โอ้แล้วนะเด้อ
พระเจ้าอยู่ด้วยไหม
ก็ใส่ว่าแล้วนะ
อยู่ด้วย คุณอ่านมัทธิวสิบแปดข้อยี่สิบหน่อย
สิบแปดยี่สิบ
มัทธิวสิบแปดข้อยี่สิบ
สิบแปดยี่สิบ
มัทธิวสิบแปดข้อยี่สิบ
ลมได้ฉันจะถึง มาเสก
มัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบ
ครับ
อาวี และคีกาเซกาโอโคโรโคและมีอโคเน โยและอักลาแพนิลอ